นี่
เดี๋ยวผมมาทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว เฮ้ย
โหแล้วแรงเยอะจริงๆ
ตัวอะไรเนี่ย ใครเป็นเนื้อคู่
เฮ้ยมึงยังไงเนี่ยแล้วเพื่อนกูอะ
จะไม่รู้จักกันเลยเนี่ย
เพื่อนกูอยู่ไหน
จะไม่รู้ไงเรา
เออทหารหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้า เราเสียผ้าตกเวทีเนี่ย
มึงไม่หลังกู นึกว่าเกาะอยู่โอ้พี่จอ มึงไม่หลังกูพญานาคกับพ้นไปพ้นไม่ได้หงายท้อง นึกว่าเกาะอยู่
โอ้
นี่เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ท่านมีชื่อว่าดำดง
ดำดง
ใช่
แล้ว เธอมาบอกว่าฉันเป็นเนื้อคู่เธอได้ยังไงเนี่ย
มั่วเปล่า
เพราะว่า ฮะ
มั่ว
ไม่มั่ว
เอ้าแล้วมาบอกเขาเป็นเนื้อคู่ของตู่ปะเนี่ย
ไม่ตู่
มันต้องมีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไปแน่นอน
มึงไหวปะเนี่ย
พระพญานาคราช ช่วยชีวิตของฉันดำดง เมื่อครั้งที่อยู่ใต้บาดาล เขาช่วยชุบชีวิตฉัน ให้ฉันขึ้นมาบนมนุษย์ มาตามหาเนื้อคู่ แต่ถ้าเกิดชายคนใด โดนตัวฉันดำดงแล้วไม่ขัด แม่เอ๋ย ผู้ชายคนนั้นแหละคือเนื้อคู่
เล่นเรื่องอะไรอยู่เนี่ย เรื่องจริงเหรอ
มึงนี่ดูหนังเยอะอีก
จริง
มันมั่วเปล่าจะไปเชื่อมันได้
ดอก
แต่ก็เชื่อไม่ได้
ยังไง รูปร่างไม่เหมือนคนเลย
เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
เป็นไร
ยืนสายไปสายมา
ฉัน หันสี่
หันสี่ หันสี่ก็โอ้
เออ
โอ้โหหนาวสั่นเลยนะน่ะ อายุเท่าไหร่แล้วยังมานั่งเล่นตุ๊กตาเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงเราอะ หันไปมองเขาไงสี่คนเนี่ย
อืม เขาเล่นลิเกก็ลืมล่ำมึงนั่งต่อตุ๊กตาเฉย มึงอายุเท่าไหร่แล้วกูถามมึงจริงๆจะตายวันตายพรุ่งยังเล่นตุ๊กตาอยู่อีก
มึงว่ากูอะ
ว่ามึงก็ติแม่งพูดแล้วอยากถีบหน้าเลย โอ้โหมันว่ะ
เธอรู้จักเขาสามร้อยยอดหรือเปล่า
รู้จัก
เอาแบบนี้แล้วกัน ถ้าเธออยากแต่งงานกับฉัน เธอต้องไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด
อ๋อได้เลย
ใช่งั้นเธอไปหาแล้วจะได้เวลาแค่สามวันถ้าจะรออยู่ที่วังหลวงถ้าเธอหาพานทองมาได้ฉันสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วย
แค่สามวัน จะยอมแต่งงานด้วยใช่ไหมถ้าเกิดเอาพานทองมาได้ก็ได้แต่ว่าฉันจะไปให้นะแต่ว่าเธอต้องทำสัญญากับฉันก่อนถ้าเกิดเธอไม่ทำสัญญากับฉันฉันก็ไม่ไป เป็นลายลักษณ์อักษร
สัญญาเลย สัญญาจะไม่ทำหรอกแล้วเป็นเจ้าพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
ถ้าเกิดไม่ทำฉันไม่ไป
ขอเดชะพระบาท เกิดเรื่องใหญ่แล้วถ้าเกิดพระบาทไม่ยอมทำสัญญาตอนนี้มันก็ไม่ยอมไปถ้าเกิดมันไม่ยอมไปอรัญญาต้องกลายเป็นมาตลอดชีวิตเพราะตอนนี้ฝ่าบาทต้องยอมเขียนสัญญาไปก่อนหลังจากที่มันได้พานทองไปโลลาอรัญญาแล้วหลังจากนั้นเราค่อยฉีกสัญญามันทิ้งยังไงเราฝ่าบาท
ไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว ตอนพูดก็ไม่ฟัง
นี่สัญญา
อันเนี้ย ก็เขียนแล้วนี่
อะไร
อ่าใครเขียน
อ่ะเขียนไอเปียเขียน
เอากูเขียน
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ใช้นางสาวดำดงไปนำพานทองที่เขาสาม
นี่
นี่อีดงให้เจ้าเขาพูดมึงไม่ต้องเสือกเขา
ร้อยยอด กูพูดได้
มึงจะมาพูดได้ได้ยังไงอ่ะ
เออเรามันต้องเล่นกันได้ทุกตัว แล้วเกิดว่าถ้าเกิดหัวหน้าป่วยขึ้นมาเนี่ย ฮะกูไม่ได้เป็นดำดงนะกูก็ต้องไปเป็นตัวเขา
อ่ะแล้วใครจะมาเป็นตัวมึง
แหมหมอกเป็นหมาแล้วอาหารเลย
ใช่
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้ ดำดงไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด ภายในสามวันถ้าหากว่าหามาได้ เราสอนสิงห์ จะยอมแต่งงานด้วย ลงนามสอนสิงห์ เอาเนื้อไม่หนังพิเศษเครื่องในสองกล่อง
โอ้ย ไม่ได้ข้าวมันไก่
เอาไปจ้ะ
พวกที่ในนั้น
อ่านดูสิ
เอาไป
อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ประทับตา แล้วเจอกัน
จ้ะ
สามวันนะ
โอเค
ถ้ามาไม่ทันสามวันฉันไม่แต่งด้วย
รู้แล้วนะ
ชมการแสดงกันต่อ